สวัสดีค่ะ Taew Cha มาแล้วจ้า ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะคะ วันนี้ก็จะมาเปิดคลิปของการไปเที่ยว roadtrip นะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน วันนี้แต้วกับ พี่อ้วนนะคะ เราสองคน roadtrip ด้วยกันก็คือเราจะไป เที่ยวด้วยกันเป็นเวลา 9 วัน 8 คืนนะคะ เราจะไป เที่ยวด้วยกันนะคะ คือ roadtrip ก็คือการขับรถนะคะ ไปเที่ยวที่เมืองต่างๆนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกของเรานะคะที่เดินทางนะคะ ตอนนี้เดินทางออกจากโอคลาโฮมานะคะ เป็นเวลาเช้าเลยค่ะ ตั้งแต่เตรียมตัวตั้งแต่ ตี 5นะคะ ตื่นตั้งแต่ตี 5แต่ได้ออกจริงๆก็เป็นเวลา7 โมงเช้านะคะ ตอนนี้ก็ ขับรถไปเรื่อยๆ จุดหมายแรกนะคะ เราก็จะไปจอดที่โคโลราโดค่ะ ขับรถเป็นระยะเวลาทั้งหมด 10 ชั่วโมงกับอีก 45 นาทีนะคะ มาดูกันว่า roadtrip ในครั้งนี้นะคะ จะสนุกแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวติดตามกันเลยนะคะ แล้วไปเจอกันที่โคโลราโดนะคะ
ขณะนี้เป็นเวลา 11:45 นาทีนะคะ เราก็จอดที่ร้านรามนะคะ เพื่อ หยุดรถรับประทานอาหาร เช้ากับเที่ยงพร้อมกันไปเลยนะคะ ก็จะเป็นเบอร์เกอร์ แล้วก็ มันทอดนะคะ dip กับซอสนะคะ ต่างคนก็กินอิ่มเพื่อความอยู่รอดนะคะ การเดินทางก็ต้องท้องอิ่มไว้ก่อนนะคะ กินอย่างอร่อยอร่อยค่ะ แล้วเดินทางไปพร้อมกันนะคะทุกคน
ตอนนี้เราทั้งสองคนก็ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราทั้งสองช่วยกันขนสัมภาระนะคะ เพื่อจะเข้าไปที่พักของเราในค่ำคืนนี้นะคะ ดูซิว่าเราได้หมายเลขที่เท่าไหร่ 310 จ้า หมายเลข 310 เข้าไปเลย ห้องพักในคืนนี้นะคะ จะสะดวกสบายแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในห้องกันเลยค่ะ
เข็นเข้ามาเลยค่ะ เข็นเข้ามาข้างในเลยจ้า น้องหมีพูตัวน้อยๆนะคะ จะกำลังเข้าห้องนอนแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องพักกันก่อนว่าจะมีอะไรบ้างนะคะอ่ะห้องแรกแล้วกันเนาะ ห้องน้ำครับ เปิดไฟจ้า จะเอ เจอตัวเองแล้ว อ่าฮะ อ่ะเขาก็จะมีกล่องกระดาษทิชชู่ให้นะคะ แล้วก็สบู่ล้างมือ โลชั่นนะคะสำหรับ บำรุงผิวมือนะคะ แล้วก็จะเป็นเซนาไซนะคะ เจลเซนาไซนะคะ หลังจากล้างมือเสร็จแล้วก็ใส่เจลได้เลยนะคะ มีผ้าขนหนูให้2ผืน แล้วก็ผ้าสำรองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ ก็จะมีสบู่แชมพูให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ หันกลับมาฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีไมโครเวฟให้นะคะ แล้วก็กาต้มน้ำร้อนนะคะ กาแฟชงกาแฟตอนเช้าดื่มเพื่อความสดชื่นนะคะ แล้วก็จะมีถังน้ำแข็งให้ด้วยนะคะ กับถ้วย 3 ใบ ตู้เย็นค่ะ ว่างเปล่าจ้า กลับเข้ามาในห้องนะคะ ก็จะเป็นเตียงเดี่ยวนะคะ เตียงเดี่ยวไซส์คิงเลยค่ะ เปิดไฟเรียบร้อยนะคะ ห้องก็จะกว้างขวางพอสมควรนะคะสำหรับ2คนในค่ำคืนนี้นะคะ มีทีวีให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีโต๊ะนะคะ โต๊ะแต่งหน้านะคะอ่ะเก็บของค่ะคุณพี่ค่ะ มาพบกับช่วงเปิดกล่องอาหาร
มะนาว1ลูก ถุงใส่ขยะ ไป แก้ว น้ำผึ้ง นะคะ ไว้กินตอนเช้ากับ มะนาว แก้ว1ใบ ถ้วย1ใบ มาม่า4ซอง ห่อใหญ่ๆไปเลย ก็จะเป็นซีเรียล รสช็อกโกแลตนะคะ คีโต อาหารคีโต dark chocolate 1กล่อง ก็จะเป็น keto coconut นะคะ นี่ของคุณสามี เป็นธัญพืชหลายชนิดรวมกันแล้วทำเป็น เหมือนคุกกี้ อันนี้ก็จะเป็น ช็อกโกแลตบาร์เป็นธัญพืชบาร์ธัญพืชนะคะ ข้าว quinoa brown rice ข้าวหยังล่ะ ข้าว brown rice ผสมเม็ดคีนัว แล้วก็กระเทียม มาทั้งหมด2 4 6 6ถุงด้วยกัน อันนี้ใส่ไมโครเวฟทานได้เลย ใส่ไมโครเวฟทานได้เลยจ้า ขาดไม่ได้น้ำปลา ขาดไม่ได้พริกป่นค่ะ ปลากระป๋อง เอามาทั้งหมด2อัน ปลากระป๋อง แล้วก็ปลาผง นะคะ อาหารกันตายพี่น้องจ้า มาม่าบ้านเรา รสต้มยำ และมาม่ารสหมูสับนะคะ แล้วก็มีดเอามีดมาด้วย ไหนมาดูกล่องนี้สิ มีอะไรบ้าง โอ้ มีเครื่องดื่ม เครื่องดื่มผสมเม็ดเซีย นะคะมา2ขวดด้วยกัน ก็กระหล่ำปลี ตัดเรียบร้อยเมื่อคืน อันนี้ไว้สำหรับใส่มาม่านะจ๊ะ เราใส่ตู้เย็นไว้คืนนี้ ช้อน ส้อม ไข่ไก่ ไข่ไก่มาด้วย นี่ ใช้ไปแล้วเมื่อคืน2ฟอง เหลือไข่ไก่10ฟอง มีน้ำจิ้มนะคะ ทำมาจากบ้านเผ็ดๆเลย โอ้ยเยอะจังเลย ช้อนอีกอัน ไส้กรอก ไส้กรอก กินจากมาม่า หอมเคี้ยวหั่นเมื่อคืนนี้มาด้วย เนื้อแดดเดียว สูตรเผ็ด hot spicy เนื้อแดดเดียวของฝรั่ง แตงกวา อันนี้ก็หั่นมาจากบ้านนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวกันจ้าพี่น้องจ๋า อาหารเย็นวันนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่เปิดกล่อง นี่ เส้น กับเนื้อ ยั่วๆ แล้วก็มีหอมผักชีนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็มีน้ำซุปร้อนๆ มัดถุง2ชั้นเลยนะคะ ป้องกัน นี่ ร้อนๆเลยจ้า ทุกคนจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า อุ้ยน้ำซุป ตาแซ่บแท้เอ้า เทลงไปพี่น้อง เทลงไปค่ะ เต็มถ้วยเบลอเบล่า โอ้แต่แซ่บแท้เนาะบาดนี้ ซิมก่อนซิมก่อน แซ่บแซ่บ อร่อยมาก มีเครื่องเคียงให้ด้วย นี่ เครื่องเคียงถั่วงอก โหระพา ถั่วงอก ศรีราชาซอสจ้า หอยซินซอสจ้า มะนาวจ้า บีบลงไปเลยจ้า ใส่ผักทุกอย่างลงไปจ้า มีพริกด้วยจ้า ใส่โหระพาลงไปจ้า อู้แซ่บแซ่บอู้ล้นถ้วยล้นชาม แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บหลาย แซ่บเนาะ พริกป่น ใส่ลงไป กินจ้าบัดนี้กิน โอ้ยมันเป็นตาแซ่บแท้เนาะบาด แซ่บ อร่อยมาก กินไปเลยจ้ะ กินเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เส้นคือบ่สุก
นี่ขนาดเส้นยังไม่สุกนะคะ ยังกินต่อได้อย่างอร็ดอร่อยเลยนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สามารถติชมแนะนำได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า